จะเคยได้ยินคำว่า Teamwork จากอาจารย์บ่อยๆอะค่ะ ทีนี้อยากให้อาจารย์อธิบายเพิ่มนิดนึงค่ะ ระหว่างอาจารย์กับคนไข้มีเรื่องไหนบ้างคะ
โอ้ พี่ว่านะตัวเองเอาตัวมาใช้อย่างเดียวเนี่ยไม่พอเลยที่จะทำให้การทำตาให้คนไข้นั้นออกมาได้ดั่งใจนะ ตัวเราหมอคนไข้ คุณพยาบาล เจ้าหน้าที่ที่คุมเครื่อง เลขา ในฝ่ายของคนไข้เองเนี่ย คนไข้ญาติคนไข้ที่จะช่วยดูแล บางคนช่วยหยอดตา บางคนก่อนทำเนี่ยบอกเลยว่า ตาลูกยังไม่นิ่งเนี่ยบางทีเราอ่ะได้จากทีม เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะเราเรียกว่าเป็นทีมหมดเลย แต่วันนี้จะมาเล่าถึงความสำคัญระหว่าง relationship ระหว่างหมอกับคนไข้ในการรักษาสายตาว่า มันเป็น Teamwork กันยังไงนะ เริ่มตั้งแต่ก่อนทำตาเลยอ่ะ Teamwork หมอก็ต้องเตรียมตัวเองใช่ไหม แต่ขณะเดียวกันเนี่ยในลักษณะของคนไข้อ่ะที่อยู่ในทีมเดียวกัน คนไข้ก็ต้องเตรียมตัว ถอดคอนแทคเลนส์มาดีไหมพักผ่อนหรือเปล่าวันที่มาตรวจนะ ตานิ่งหรือไม่นิ่งต้องบอกเรา แว่นเนี่ยได้ค่ามาก่อนก็ดีอะไรแบบเนี้ย หมอก็มีหน้าที่ยังไงล่ะ วิเคราะห์ พิจารณาดูตรวจให้ดีซิ คนนี้มีอะไรที่เป็นข้อห้ามไหม คนนี้ทำได้หรือเปล่า เพื่อที่ ultimate goal หรือผลที่เราต้องการก็คือผลการรักษาที่เป็นที่พึงพอใจของเขานั่นแหละ นั่นก็คือก่อนทำและ อ่ะ แล้วตอนทำผ่าตัดล่ะ คนไข้ต้องร่วมมือยังไงนะ ต้องจ้องยังไง ต้องศึกษามาก่อน รู้วิธีรู้ขั้นตอน หมอก็ต้องตั้งใจทำให้ดี อย่างนี้นี่แหละ นี่คือ Teamwork
แล้วตอนหลังทำนะคะ มี Teamwork อะไร
โอ้ หลังทำนี่ก็สำคัญ เรารู้เรื่องของการ follow up ใช่ไหมว่า คนไข้ต้องมานะ หนึ่งวัน บางทีคนไข้บอก อ้าว ต้องมาด้วยเหรอคะ บอกเธอ เธอจะไม่มาได้ยังไงมะเงกไง ต้องมาสิ เธอต้องมา เพราะว่าหนึ่งวันนี่สำคัญมากๆนะ หนึ่งวันเนี่ยเราดูแผล เราดูแผลเรียบดีไหมนะ เอ่อ มีความย่นหรือเปล่าของแฟลป ตาแห้งหรือเปล่านะ พอหนึ่งอาทิตย์หมอก็ต้องมาดู เอ๊ะ มีติดเชื้อไหมนะ แล้วก็ในขณะเดียวกันคนไข้ก็ต้องหยอดตาไม่ให้ติดเชื้อ ถูกไหม พอเดือนหนึ่งไข้ก็ต้องรู้จักรอให้ได้ว่า เออ ตาเนี่ยมันจะสวิงอยู่นะ รอกว่าจะนิ่ง หมอก็ต้องคอยบอก คอย encourage คนไข้ เพราะฉะนั้น Teamwork สำคัญ อันเนี้ยถ้านอกเหนือจากคนไข้ไป เลขาก็มีหน้าที่บอกว่าสิ่งแบบนี้เป็นเรื่องปกติ ญาติคนไข้บางทีก็คอยเตือน อย่าเล่นโทรศัพท์มาก อย่าใช้ตาหนักมาก หยอดยานะคะ หยอดยาให้ช่วยเป็นต้น เป็น Teamwork ตอนหลังรักษาตา รวมทั้งระยะยาวในบางที่ที่เรานัดตรวจทุกปีก็พามา เพราะว่าตรวจประจำปีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอย่างที่ท็อปเนี่ยเราก็เราก็ให้มาตรวจแล้วเราขยายม่านตาด้วย เพราะฉะนั้นคนใดคนหนึ่งทำให้สิ่งเหล่านี้สำเร็จไม่ได้เลยนะ Teamwork เป็นเรื่องสำคัญ
การศึกษาข้อมูลนะคะ อย่างเช่นคนไข้บางท่านอาจจะบอกว่า
อืม
เออหนูอยากทำวิธีการนี้เหมาะกับหนูไหมคะ
อ๋อใช่ใช่อันเนี้ยพอมาหน้างานแล้วบางทีเวลาเราจะสั้นกว่า เลยอยากจะบอกคุณในฐานะ Teamwork ว่าอ่านมาก่อนดูมาก่อนหมอตั้งใจทำคลิปเหล่านี้มาให้พวกเราศึกษาว่าแต่ละวิธีคืออะไรเราชอบอะไรเราอยากได้อะไรแล้วมาคุยกันเนี่ยหมอมักจะแหย่บอกว่า แหมถ้าให้หมอเลือกให้ก็เป็น ReLEx SMILE นั่นแหละเพราะว่าหมอก็ชอบแผลเล็กพอพอพอเราแหย่อย่างนี้นะ Teamwork ในส่วนของคนไข้รีบทำการบ้านอ่านมากันใหญ่เลยว่าตาหนูพอจะทำ Femto ได้ไหมตาหนูพอจะทำ Relex ได้ไหมนี่ก็คือสรุปเรื่องของ Teamwork ว่าทุกคนมีความสำคัญในผลการรักษาที่ดีแต่วันนี้จะยกตัวอย่างในแง่มุมของหมอกับคนไข้เราจงมาเป็น Teamwork ที่ดีด้วยกันนะคะรักษาเพื่อให้ result ออกมาเป็นที่พอใจของคุณค่ะ